ไฟป่าครับเกิดขึ้นในพื้นที่ของวนอุทยานแห่งชาติภูบ่อบิดอยู่ที่บ้านนาบอนนะครับตำบลชัยพฤกษ์อำเภอเมืองจังหวัดเลยจุดนี้ฮะเชื่อมกับชุมชนภูบ่อบิดด้วยครับห่างจากตัวเมืองเลยแค่สามกิโลเมตรเท่านั้นกำลังทหารครับกำลังพลจิตอาสาก็เข้าไปสนับสนุนภารกิจดับไฟป่าทั้งหมด ยี่สิบห้า นายนะครับทำงานร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่เข้าไปดับไฟที่ลุกลามแล้วก็ควบคุมไม่ให้ไฟเนี่ยลามไปถึงชุมชนได้รวมถึงแหล่งท่องเที่ยวด้วยไฟนี่ลามตั้งแต่ด้านล่างยาวไปจนถึงยอดภูเลยนะครับแต่ว่าเจ้าหน้าที่เข้าไปเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะสกัดไฟป่าให้สงบลงได้ไฟยังคงลุกลามเข้าแนวระเบียงบันไดทางเดินท่องเที่ยวเลยครับท่านผู้ชมฮะแล้วก็ลามไปจนถึงยอดภูนายสว่างอภัยชาวบ้านภูบ่อบิดนะครับบอกว่าไฟไหม้เนี่ยฮะเริ่มจากริมถนนที่อยู่ใกล้ๆกับวนอุทยานตรงนี้ก่อนนะครับสาเหตุก็ยังไม่ทราบว่ามาได้ยังไงนะครับสำหรับวนอุทยานภูบ่อบิดนะครับมีศักยภาพสูงด้านการท่องเที่ยวเพราะว่าคือเดินทางไม่ไกลฮะลงสนามบินที่ตัวเมืองเลยนะฮะไปนิดเดียวเองครับก็มาที่นี่ได้แล้วเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นและหมอกยามเช้าที่สวยงามนะครับถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญแห่งหนึ่งของเลยนะครับมีหน้าที่ประมาณ สี่พัน กว่าไร่กรมป่าไม้ประกาศจัดตั้งเป็นวนอุทยานเมื่อ สิบ เมษายน ปี สองห้าสามเก้า นะครับเป็นภูเขาที่มีความสูงประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลางครับ